เรามาบรรยายพิเศษกับคณะครุศาสตร์จะทำได้ไหมวันนี้งดพูดหยาบหนึ่งวันนะคะ ว่าจะรอดหรือเปล่า
ครับขอเชิญอาจารย์ยายเข้างานเลยครับ
เดี๋ยว ติดสกอตเทปให้พี่กุ้งนิดนึงเพื่อให้ตาเนี่ยดูหวานมากยิ่งขึ้นทำไมทำหน้าบึ้งพอบอกเอามาขายพี่คิดจะเอาของฟรีอย่างเดียวเลยเหรอคะ รอยยับเนี่ยมันก็จะหายไป ลืมตาค่ะ ทำสีผิวให้สม่ำเสมอก่อนได้พับของอาจารย์ฟู่ค่ะ150 บาทนะคะเราใช้คอนซีลเลอร์เนี่ยกลบไปทำให้รอยคล้ำจากการอดนอนนะคะหรือว่านั่งคุยไลน์กับผู้ชายทั้งคืน จุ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 นะคะหัวเข่าพี่กุ้งหายไปแล้วนะคะหัวเข่าพี่กุ้งหายไปในกี MadamPam เรียบร้อยแล้ว
เขียนตาข้างแล้วข้างหนึ่งเขียนอะไร
อ๋อไม่มีเลยค่ะ
โล่งอก
โล่งออกแล้วนะคะ
<laughs> นึกว่าห่วงเมียผม
โอ้ยรุ่นนี้ไม่ต้องห่วงแล้วมั้ง
<laughs>
ห่วงคุณวิทย์มากกว่า
พี่คะสังกะสีตาห้าห่วงมีค่ะ <laughs> shading ให้จมูกเนี่ยเป็นนอเลยนะคะถ้าใครหน้าเริ่มเหี่ยวเหมือนพี่กุ้งเนี่ยกรุณา <laughs> กรุณาเขียนไว้ที่หางคิ้วก่อนค่ะสำหรับเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินคะคุณมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะที่นักเรียนแต่งหน้ามาโรงเรียน
ต้องถามว่านักเรียนวัยไหนถ้าเด็กมัธยมผู้หญิงอะความสวยมันเป็นของคู่กันเด็กผู้หญิงอะมีความรักสวยรักงาม
ค่ะ
แต่ความรักสวยรักงามนั้นมันก็ต้องอยู่ในพื้นฐานของขอบเขตที่มันควรจะพอดีลิปสติกหน่อยทาตาเล็กๆบางๆซึ่งไม่ชัดเจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ผิดกฎระเบียบของโรงเรียนถ้าเป็นพี่มองนะ
ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ หลับตาสิคะจะให้ทาลูกตาดำเหรอคะ บางคนเนี่ยเอากากเพชรลอยกระทงมาทานะคะแล้วบอกระคายเคืองการทาปากเนี่ยมันทำให้ดูสดใสนะคะบัวไม่หลุดค่ะติดขนตานะคะวันนี้เราจะติดแบบบางๆนะคะเพราะว่าถ้าติดหนาเท่า MadamPam มันเปลือง ถ้าใครอยากให้หน้าเงานะคะวิ่งรอบมหาลัยค่ะ สวยไหมคะ
สวย
ขอเสียงตบมือหน่อยได้ไหมคะ พูดว่าไงรู้ไหมรีบปล่อยผมสิ
<laughs>
นางจะสะบัดบ๊อบหนีแล้วนะคะ เราต้องใช้ hair shadow ค่ะ300 เพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่มีเวลาทำสีผม ให้ดูใกล้ๆระดับ world class ตอนไม่ได้ทาปากก็รีบเดินชนะ
โอ้
พอทาปากเสร็จแล้วเนี่ยค่อยๆเยื้อค่อยๆย่าง ใช่ไหมคะ
โอ้
นางงามมารยาทงาม
<laughs> โค้ชเก่งมาก
มั่นใจนะคะ
ความสวยเป็นใบเบิกทาง
นะ ขอขอบพระคุณนะคะ มหาวิทยาลัยอะไรคะ
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
จุฬาขอขอบพระคุณนะคะ
คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
เอาไมค์ไปพูดเอง เอาไมค์เอาไมค์เอาไมค์เอา
คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
รู้สึกดีแล้วก็ดีใจมากแล้วก็ทุกคนให้เกียรติ MadamPam นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ